สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะ เส้นนี้เรียกว่าเป็นเส้น slow bar เลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้มาหาน้องเพิ่งเปิดร้านใหม่นะ เป็นเพื่อนๆในกลุ่ม คนน้ำมันคอกาแฟเราเองนะ นี่ร้านน้องอยู่ด้านซ้ายนี่เองนะครับ อ่า ตั้งอยู่ด้านในมาเนี่ยครับ คือร้าน Bitter Sweet นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันแล้วกัน โยโย่เขินดีนักเขินดีนัก
<laughs>
เราอยู่ที่ร้าน
Bitter Sweet ครับ
อ่า เปิดไปไหนบ้าง
เปิดอ่าอังคารถึงอาทิตย์ครับ หยุดวันจันทร์วันเดียว
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับ
โอเค มายังไงร้านนี้ปักหมุดยังไง
อ่าถ้าวิ่งจากมาจากบรมราชชนนีนะครับ วิ่งเข้าสายหนึ่งตรงเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงวัดตะล่อมแยกบางแวกครับ
โอ้แม่นจริงพิกัด หรือตั้งชื่อพิกัด
แต่ อ่ามีปักหมุดนะครับ search ขึ้นเลยครับ
search ชื่อมาเลยก็ได้
Bitter Sweet
โอเค หลักๆใช้อะไรชงอ่ะ
หลักๆจะเป็นตัว
moka pot
moka pot ครับ
โอเค พี่เอาลาเต้
ได้ครับ จัดไปครับ
เม็ดอะไรมีเม็ดให้เลือกป่ะลาเต้
เอ่อ ลาเต้เน้นเป็นคั่วเข้มให้ครับ ของ Bangkok
อ๋อ แล้วพวกนี้
แต่ถ้าเป็นตรงนี้ก็มี option เสริมได้
ดูที่ไหนดูสิ อันนี้เคยกินแล้ว นี่นะบราซิลก็เด็ดนะครับ นี่มิวเตอร์เขาเด็ดอยู่แล้วตอนนี้ คุณเอ็นอันนี้ก็อร่อยเคยกินแล้ว อันนี้อ่ะ
คานัวก็ดีนะคะผสมนม
อันเนี้ย
มันจะออกแบบวิสกี้นิดนึงอะค่ะ
อ่าพวกการเทนนิสซี่วิกกี้อ่ะลองตอนนี้ครับ
ได้ครับผม
โอ้ย เปิดซิงเลย
เปิดซิงเลยนะครับอันนี้ ได้มาสดๆร้อนๆร้าน
ของร้านของร้านตัวจริง สับขารอกันเองอ่ะ